สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีโขนะคะ
วันจันทร์ จ้าวันจันทร์เดี๋ยวแม่จะกลับบ้านไปทำธุระอย่างที่แม่คิดนั่นแหละ
โอ้โหนะคะ
อ่ะโอเคเด้อลูกเด้อ
ช่วงที่ดำนานะ FC ก็โทรมาแจ้งข่าวดีเลยทุกคน
นี่แม่จะดำนาต่อ อ้าวดำให้
คุณแม่ราตรีใช่ไหมย่า
ช่องเรานี่แหละก็กินด้วยกันนี่แหละลูก
คุณแม่ราตรีใช่ไหม
อัดไหมของวาลี
อ๋อคุณแม่พูดผิด
บ๊ายบายจ้า
คุณวาล
คุณพี่วารี
ีนาวเซนโนเออ
โอ้
วาล
ไม่ใช่นาวเซีน
โลเซนเนาเอออดเตียกู
ไม่ใช่นาวเซน โลเซนนาวเออข่าวดีข่าวใหญ่
โรเซนนาวเออร์
ข่าวดีข่าวใหญ่อีกแล้ว
ไหนไหนไหน
สวัสดีค่ะพี่
ข่าวดีกลางทุ่งนาเลย
แม่
โอเคนะเดี๋ยวเราก็ไปดำนากัน
ข่าวดีกลางทุ่งนาเลย
ตัว
แอนเป็นเป็ดแล้วตอนนี้
ตัวเป็นๆตัวเป็นๆนะคะ
จ้ะก็สำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อ้าวก็
สวัสดี
แม่ก็จะดำนาต่อนะอ้าวพักผ่อนเด้อลูกเด้อกินข้าว เสื้อกันฝนอย่าลืมเด้อ
ไม่มีเพลงเปิดให้ FC ฟัง
ตัวเล็กนะรู้จักแล้วว่าเอสเอส
เป็นตะมวนแท้ภาษาว่า
เอสเอส
ดำนาปลูกข้าวไว้กินเองใช่ค่ะ
อยากได้ผ้าถุงอันนั้นนะผ้าถุงสองอันเนาะสองเธอยังได้ตัวนึงเนาะ
เดี๋ยว ขอหายใจก่อน
เจ้าก็
ตั้งกล้องไว้นะ
วายมาแล้ว
มาลุยกัน
คะจ้ะ
สวัสดีภาษาอังกฤษ
ก็พยายามอยู่ค่ะพยายาม
ค่ะจากคุณ
ข้าวด้วยนะ
ช่วยอยู่
วลีนะคะ
คะรวงข้าวแล้วก็สู้นะคะ
เพราะลุงจะได้มีรายได้นะคะจ้ะด้วย
เสื้อร้านป้า
ช่องมนโอม
อะไรนะคะ
ใส่ให้
สุ
นะคะ
ยูทูบเบอร์นะคะ
กัญญา
พอดีเอเดนอยู่ตรงนี้
26
การ
ก็เลยไม่ได้ไปทางนู้นนะคะจ้ะ
จนอะไรเนาะอันนี้
พอดีลุงก็จะเข้าแบบ
โกมนนะคะ
ปูนมา 4 โมงเย็น
โอ้มาฮัลโหลฮัลโหลนะคะ
นะคะ จ้ะ ก็ฝาก FC ทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กับช่องมนโอมเนาะ
ก็ลำไย ขอบคุณมากนะคะ
นะคะช่วยดูคลิปกันด้วยนะคะจ้ะ
อ่านแล้วเดี๋ยว กลัว
แล้วก็
มัดก้าวีขึ้นมานะคะก็
สวที่อยู่ที่นาทุกคนนะคะ จะได้มีกำลังใจกันนะขอบคุณ FC ทุกท่านนะ
เดี๋ยวไปดำนาก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะฮัลโหลฮัลโหลขอบคุณค่ะ
โอ้ เนี่ยค่ะก็มีแม่พีนะมาจากกกอกนะคะ
ครั้งแรกแหกหมานนะนี่
ขอบคุณค่ะ
จ้ะแม่พีก็มา
เพิ่งดำมัดแรกนี่เราค่อยไปคือเดียว
นะ
มัดแรกแห่งปี
มัดแรกแห่งปี
โอ้มัดแรกแห่งปีด้วยนะคะ
ใช่ เพราะว่าที่กกอกยังไม่ได้ดำเลยนะ
ใช่ เพราะว่าเอสเอ็นก็เป็น
ไม่ได้น้ำเลยบอกไปบ้านเฮานะ
มีได้ยาเอ้ย
มัดแรก ของปีเหมือนกันนะที่ลงดำนาปีนี้นะคะ
แต่พีพระดำฝนตกแล้วตกอีกตก
จ้ะ
เอายังเหลือบะเกยังว่าอยู่เดี๋ยวมาฝนแต่พี่มือมันยัง
แล้วตกอีก
วันนี้ไม่เห็นไทยมานอกไทยมา
ว่าอยู่ดิ
เอามือแน่
นอกกลับบ้านเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เมื่อเช้านี่ก็ไปตะตกจนว่าโอ้ยมีฝนตกแล้วค่ะ
สวัสดีแอดมินพรเทพค่ะ
เอาตามรายชื่อเขานั่นแหละเขาจดมาแล้วเขาก็ โอ้ย
นะคะ เริ่มแล้วนะคะแม่พีก็เริ่มแล้ว
แม่พีดำเร็วไหน
ของไอแดนอยู่แถวนี้นะคะดูสิรองรองแงงรองรองแงง
มันยังมีไหนยายเอ้ย
ดูแถวไอแดนนะคะรองรองแงง
ยังมีท่านไหน
อันนี้ก็เหมือนกันยังไม่อันนั้น
สวัสดีน้องแอนลงนาเหรอคะใช่ค่ะลงนาค่ะดำนาช่วยกันดำนา
มันยังมีท่านไหน
มีต้นกล้านะคะที่มาจากบ้านสรศรี
นางกระโดด
ค่ะพอดีนิตยา
ซื้อนะคะซื้อต้นกล้ามานะมัดละ5 บาท
เอามาให้ค่ะดำนาแล้วให้กำลัง
เห็นป้าบอกว่ามัดละ5 บาทเนาะ
โอ้อยู่ตรงนู้นแล้วเนาะ
ใจทุกท่าน
ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเอเดน
เลยนะ
เราลงไปอีกนะคะ
เปิดเพลงให้ฟังดีกว่าเนาะ
สู้ๆขอบคุณจ้า
เพราะว่าจะได้ไม่เหงานะ
คุณ
เดี๋ยวเชื่อม Wi-Fi แป๊บหนึ่ง นะเพราะว่า FC จะได้ไม่เหงาดำนาไปมีดนตรีฟังไปเนาะ จ้ะ
โอ้ยพ่อเอ้ยเอาน้ำมากินนะเพื่อน้ำนะพ่อค่ะ
มันยังไม่ชินยังไม่ชิน ยังไม่ชินค่ะ
ดำนากี่ไร่ย่าไร่กี่ไร่นี่
หนึ่งสองสาม สี่
เทปูนตอน4 โมงเย็นครับ
ประมาณ4 ไร่นะคะ
อันนี้เขาเจ้าหรือเขาโกโห
4 ไร่ ข้าวเจ้า
สวัสดีค่ะแอนไม่ได้เจอนานเลยสวัสดีพี่สมประกอบอุ้ยขอบคุณ
เจ้าเขามีไอทีกันแล้วเนาะ
แล้วพอเขาเอ็ดไหนนะเขาเอ็ดซ้ำนี่ละนี่ที่เราเราดำเพิ่นนั่นนะเฮ้ย
มากค่ะที่เข้ามาติดตามในช่องนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะคิดถึงนะคะคิดถึง
นี่
เออนั่นละมีบาทีก็แล้ว
เราเอ็ดตัวอย่างเขาเบิ่งนะเขาไม่ได้ที่กระดอ
เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนเดี๋ยวแอดแอนก็จะได้ลงไป
เออ
นะซ้ำเราเอ็ดเธอนั่นแหละเรา
ดำต่อเนาะ
เออเออ
ว่าซ้ำนี่ละเรานะ
โอเค
เราเอ็ดตัวอย่างเขาเบิ่งแล้ว
เออนั่นแหละ
ลุงช่างทำตัวอย่างให้ดูแล้วค่ะพี่น้อง
ม้วนๆเลยเข้ากับดนตรีนะฮะ
ฝากด้วยนะคะสินค้าของพีพีสกีนะคะวันนี้แอดมินนะคะป้าแตนจัดโปรนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จัดโปรวันนี้
แอดแอนก็จะไปดำตรงนู้นนู่น
แจกวันนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
จัดโปรนะคะวันนี้
เฮ้ย เฮ้ย
FC
ดำนาที่ไหนที่วังปู่นี่แหละค่ะ
ถึงเราจะน้อยก็ทำได้นะคะ FC เป็นกำลังใจให้สวสู้ๆตอนนี้แม่พีแอนก็เป็นสวแล้ว
ป้าคำใสอยู่ตรงนี้เด้อค่ะ
จ้าเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะป้าคำใสค่ะแม่พีย่าอาชิ
สวนะคะสวกันทุกคนแล้วตอนนี้
ฮัลโหล
โอ้
สว
FC อยู่ในช่องนี้
สวัสดีค่ะมาเป็นกำลังใจให้ป้าคำใสหน่อยเด้อ
544คนนะคะ FC เห็นทุกคนค่ะเห็นทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราไปดำต่อค่ะ
มาค่ะมาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่คำใสก็สู้นะแม่คำใสสู้ค่ะถ้าไม่สู้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวไม่มีข้าวกินนะ
เราต้องช่วยกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้แบกนะคะ อันนี้น่ะ
แม่ ทำไมหมวกแม่มีเยอะจัง
สองหมวกสองใบ
โอ้มีเยอะนู่นในกระตา โอ้
แม่ใส่สองเลย
สองชั้นเลยจิ
55 ท่านนะคะช่องป้า
สองชั้น
แม่สองชั้นเลย
คำใส
สองชั้นละ
โอ้โห
ชั้น
แม่
หมวก
เดียวไม่
ไก่
คอนโด
อยู่
ดูแม่ไก่เทือนนะคะสวัสดีจ้าแม่ไก่เทือน
<laughs> โอ้ยดีใจเด้ มีคนเหมาเสื้อผ้าให้
โอ้ ยร้านค้าแตกอีกแล้วพี่น้อง
มัน 10 วัน 10 วันแล้วนะคะ8 วันเนาะ8 วันนี้
โอ้ยโหลดไม่ได้สักทีเฮ้ย
โหลดอะไร
โหลดไม่ได้
ยายจะลืมเบิกกล่องคนจะกองภายในทางหลัง
โอ้ บอกโก้เจ้าผมเมื่อกี้นี่
มียามัน8 นาทีแล้วบ่ ไม่8 นาทีก็
6 นาทียังไม่ฮอด
โอเคเดี๋ยวค่อยยังวะ โอ้6 นาทีก้าคือมัดและมืดมัดแล้ว
เก่งมาก
เก่งมาก
วันนี้อากาศดีมากเลยนะวันนี้
โอ้บรรยากาศดีเนาะ
เออ
พอดีเลยวันนี้น่ะ
เหมาะมากเลย ป้าไทยบ้านดูอยู่รีบมาเด้อป้าไทยบ้าน
ยายฮันนี่มาด่วน แม่บุญถินมาด่วน
ป้าไทยบ้านมาไม่ได้รถเสือยังไม่เสร็จ
ป้าไทยบ้านมาด่วนเขาบอกว่าวันจันทร์ก็จะเป็นพรุ่งนี้มะรืนมื้อน่ะเนาะวันจันทร์ คงจะกลับมาเช้าวันจันทร์เขาบอก
เหรอ ก็มาไวอยู่เนาะ โอ้ยหน้ามันใหญ่เกินไปนะ หวาออกหวาออก
เออเจ้าก็ย้ำเฮายายแล้วก็เฮาก็ตั้งหน้าไหม
เออ
เสื้ออันเสื้อผ้าขาวม้าน่ะมาอะไรเนาะภาษาเนาะ
มาแล้วหรือ
เสื้อผ้าขาวม้าเสื้อคลุมน่ะนะ
แบบใหม่มาเลยแม่
เสื้อคลุมน่ะมาแล้วยังไม่ได้แกะซ้ำ
โอเค บอกพูดด้วยกัน
เอาเสื้อผ้าขาวม้า
จะเปิดกล่องเลย
มีการด้วยการ
จะแกะกล่องแม่เลย
จ้าจ้า
เปิดบริสุทธิ์แม่เลย
จ้า
นั่นแหละเพราะว่านั่นแหละ
เดี๋ยวลงคลิปกันนะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าที่
นี่นะคะเราก็มาถูกวันขนาดนะคะทุกคนนี่มาพอดีได้ดำนา แบบไม่รู้นะค่อยไม่รู้นะว่าได้ดำนา
มาทุกวันเขาว่า
แต่ก็โชคเนาะเจ้าเนาะมา <laughs> ปุ๊บได้ปั๊บเลยนะ
โอ้มาปุ๊บได้โชคเลยบอกขอบคุณค่ะคุณแม่วารีนะคะ
เออ
โอ้ดีใจสุดๆนะคะมาถึงก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะแล้วก็ได้มาช่วยงาน
ก็มิสิรินะหลายวัน
ลุงด้วยนะคะได้มาดำนาไว้เนาะเราก็ได้มากินกับลุงป้าด้วยนะเราก็มาช่วยดำนะคะทุกคน เนาะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะทุกคนกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ